เทศบาลเมืองตราดให้ความสำคัญกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นอกเหนือจากการจัดระเบียบสายสื่อสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อยในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไปแล้ว ยังเตรียมการล้างฟุตบาท ทาสีให้มีความสวยงาม เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในเทศกาลปีใหม่อีกด้วย นายสุรศักดิ์ ภูติภัทร์ นายกเทศมนตรีเมืองตราดเปิดเผยว่า เทศบาลเมืองตราดให้ความสำคัญกับความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองตราด โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่ในจังหวัดตราดจำนวนมากแล้ว นอกเหนือจากการจัดระเบียบสายสื่อสารให้มีความเรียบร้อยไม่ดูรกตาในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 แล้ว เทศบาลเมืองตราดยังเตรียมระดมพนักงานของเทศบาลเมืองตราดออกทำความสะอาดด้วยการล้างฟุตบาทตั้งแต่ถนนวิวัฒนะเป็นต้นมาและทำการทาสีให้สวยงาม โดยบางครั้งต้องทำงานในเวลากลางคืนและกลางวันอาจจะมีการจัดแผงกั้นเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่พนักงานในการปฏิบัติงานและประชาชนที่ใช้ยวดยาน จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบและขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยครับ ทั้งนี้เพื่อความสะอาดดูสวยงามประทับใจแก่นักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นั่นเองครับ
ที่2ครับของทางเทศบาลจะเริ่มในการทาสีขอบฟุตบาท นะครับ จากนี้ไปทางเทศบาลจะมีการล้างฟุตบาทล้างถนน อาจจะเป็นช่วงค่ำคืน จึงขอประชาสัมพันธ์เพื่อพี่น้องชาวเขตเทศบาล ในการเดินทาง เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางเพื่อความปลอดภัย เราจะทาสีฟุตบาทนะครับตลอดทางสุขุมวิทและก็แจ้งวัฒนะครับทั้งสองเส้นนี้อาจจะเกิดความไม่สบายในการปิดกั้นถนนหรือกั้นบริเวณในการปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่จึงขอประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องในเขตเทศบาลครับ
สีดังกล่าวมีประโยชน์
มีประโยชน์ในการเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการใช้รถใช้ถนนและก็ความปลอดภัยครับ ในวาระใกล้ขึ้นปีใหม่ของปีนี้นะครับทางเทศบาลเมืองตราดขอ พี่น้องชาวตราดนะครับร่วมกันรักษาความสะอาด แล้วก็ ในการใช้รถใช้ถนนอย่างมีวินัยนะครับ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ญาติพี่น้องที่กลับบ้านนะครับมาเยี่ยมพี่น้องนะครับ ทางเทศ สวยงามนะครับในวาระของเทศกาลปีใหม่ครับขอบคุณมากครับ